เข้าแล้วเข้าแล้วโอ้อาดูปุ่มเอ้ยเข้าแล้วท่านผู้ชมขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้เฮ้ยโอ้แตกเพื่อจะจุดขึ้นบางหนึ่งอ่าดูสบายดีท่านผู้ชมเนาะมาพบกับข้อยบ่าวเต๋าบ่าวคำม่วนคือเก่าเนาะมื้อนี้ข้อยก็มาอยู่ในงานบุญบ้านดงพร้าวเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็แม่นงานบุญบั้งไฟเหล็กคือเก่าเนาะท่านผู้ชมอยู่ในงานบุญบ้านดงพร้าวเนาะท่านผู้ชมลวดลายเขาเจ้าตกแต่งก็ถือว่าสวยงามเนาะมีก็มีหลายบั้งอยู่พอสมควรอยู่ในงานบุญบ้านนี้เดี๋ยวมาชมบั้งไฟบั้งนี้ไปนำกันเนาะว่าสิแตกหรือสิขึ้นควันเริ่มเข้าแล้วท่านผู้ชมโอ้เหมือนเลยเนาะท่านผู้ชมดูว่าขึ้นขึ้นเรากำลังคัดบั้งไฟเนาะท่านผู้ชมเบิ่งวิธีการนี่ก็แม่นบั้งไฟเหล็กเนาะท่านผู้ชมเขาเจ้าน่าจะกำลังเปรียบเทียบกันเนาะว่าสิแข่งเดียวหรือบ่แข่งเนาะชั่งน้ำหนักกันเนาะว่าตัดสินใจสิแข่งกันหรือบ่เบิ่งความใหญ่ของบั้งไฟเหล็กเนาะท่านผู้ชมมันก็โคตรใหญ่เลยเนาะความยาวของมันก็ความยาวของหางมันก็โคตรยาวเนาะขึ้นไปจะฮอดปลายปลายก้มขาพู้น เข้าแล้วท่านผู้ชม มาเบิ่งไปนำกันว่าสิขึ้น โอ้โห ลงแล้วลงแล้ว โอ้ถือว่าขึ้นงามบ้างนี่ หางตัวที่มันยาวเกินก็เขาเจ้าได้ตัดออกเนาะท่านผู้ชม เพื่อจะไปขึ้นห้างมันจังขึ้นคัก บ่มีดอกว่าสิเอาไปหมดเลยเนาะ ตอนนี้ถ้าบั้งไฟเที่ยวขึ้นห้างถ้าโจทย์กัน ดนพอสมควรเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเบิ่งไปนำกันบั้งไฟบางนี้สิขึ้นคักส่ำใด สิขึ้นเลยสิแตก เข้าแล้วเข้าแล้ว โอ้ อาดู ปุ่ม ปาโธ มันนักหัวโพดเนาะ ขึ้นแล้วก็ลงไวเนาะท่านผู้ชม ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเนาะบางนี้ ห่างก็ยาวไปเลย มีบางเดียวเนาะขึ้นตอนนี้ โบขึ้นภาพกันสองบางเนาะ ถ้าเอาขึ้นภาพกันสองสองสามบางก็น่าจะเป็นคู่แข่งกันเนาะท่านผู้ชม แต่บางนี้เอาขึ้นบางเดียวก็น่าจะบ่มีคู่แข่งเนาะ ต้องสามคนเลยเนาะท่านผู้ชมเอาขึ้นเพราะว่ามันใหญ่ แล้วก็ห่างยาวอีกท่านผู้ชม สวัสดีเนาะวันนี้กัน มาพบกับทีมงานหงทองนะท่านผู้ชม
ทีมงานของเขากำลังจะขึ้นหางกำลังจะขึ้นหาง
ห่างบั้งไฟนี่ก็ห่างยาวเนาะท่านผู้ชม ตัวนี้แม่นบั้งไฟเหล็กเนาะเฮ็ดจากมือโดยเฉพาะเนาะบ่แม่น ใช้เครื่อง อัดหรือว่าหยังเนาะท่านผู้ชม เบิ่งห่างมาเนาะ ลวดลายก็ ถือว่าสวยงามเนาะบางนี้ แล้วแต่คนจะตกแต่งเนาะว่าอยากเฮ็ดลวดลายแบบใดลวดลายทุ่งลาวบ่ลวดลาย ไดโนเสาร์ก็แล้วแต่เนาะท่านผู้ชม เขาเจ้ากำลังคัดบั้งไฟเนาะตัวนี้ บั้งไฟบั้งนี้มี เงินใบ สามบาทเนาะหรือว่ายี่สิบบาทเนาะท่านผู้ชม มีจากใบนี่หนึ่ง
หกใบหกใบ
สองสาม สี่ห้าหกใบเนาะท่านผู้ชม
เก็บไปเก็บไว้ต้นแค่จีน้อย
มันจะขึ้นไปกับบั้งไฟเลยเนาะบั้งนี้ เงินใบยี่สิบบาทหรือว่าใบซาวบาทเนาะมีหกใบท่านผู้ชม ถ้าใครได้ก็ถือว่าโชคดีเนาะ โอ้ ลุ้นคนลุ้นก็พอสมควรเนาะ ตอนนี้ โอ้ ผู้คนก็ส่งเสียงฮ้องโฮใช่เนาะ ขึ้นเทินขึ้นเทิน มันบ่ได้จูดพอเท่าไหร่เนาะ เกียมเกียมไกลแล้วไกลแล้วเฮ้ย เช็ดเข้าอยู่บ่อย่าว่าไรบ่ขึ้น โอ้ย ผู้คนก็โอ้ย ถ้าลุ้นอยู่ก็โอ้บ่ขึ้นเสีย เสียหน้าแล้วบางนี่ บั้งไฟคงบางใหญ่เนาะท่านผู้ชม มีแต่ควัน เอาเข้าแล้วเข้าแล้ว ไกลแล้วไกลแล้ว โอ้ เสียหน้าเนาะบางนี่ ยังบ่เข้า ทอดออกเลยเนาะทางนี้ก็ได้ ทอดไม่เฮียออกเลยเนาะ มาเบิ่งบั้งไฟบั้งนี้ไปนำกันเนาะ โจดแต่โดนเลยเนาะท่านผู้ชม เพื่อมันสิเข้าได้ก็โอ้โห บ่ฮู้ว่ามันมีปัญหาหยังเนาะ มันอยากจูดติดขึ้นช้าโพดเนาะ โอ้ ไปแล้ว โอ้ โอ้ เพื่อสิจูดติดเนาะ โอ้ เจ้าของบั้งไฟก็ ดีใจฮ้องโฮเนาะ เพื่อสิจูดติดนี่ก็ระดับสามสิบนาทีพุ่นแหละค่อยว่านะโอ้ ตอนนี้เขาเจ้ากำลังเอาบั้งไฟขึ้นห้างเนาะท่านผู้ชม อยู่ถึงแล้วขึ้นแล้วสองบั้งเนาะ น่าจะจุดภาพสามเนาะท่านผู้ชม น่าจะเป็นคู่แข่งกันเนาะสามบั้งนี่ มาเกี่ยมถ้าลุ้นไปนำกัน ว่าบั้งใดสิขึ้นบั้งใดสิแตก มีบั้งหนึ่งมาแจมบ่นี่ เสียวขึ้นภาพซี่ ซี่บังเลยเนาะบัดนี้ โอ้ มาลุ้นนำกันเนาะ อยู่ไกลโพดก็เสียวโพดเนาะ ยานมันแตก เอ้ยเข้าแล้วท่านผู้ชม ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้เฮ้ยโอ้แตก ยังอีกสามบังท่านผู้ชม โอ้เบิ่งสเก็ตมันเนาะ โอ้ควันกุ้มเลย โอ้ อาโธ ควันก็จนบ่เห็นบั้งไฟบัดนี้ ยังอีกสองบังเนาะท่านผู้ชม ถ้าบั้งไฟเข้านี่ก็โอ้ยระดับสิบนาทีแล้วท่านผู้ชม มันใกล้แล้วเนาะตอนนี้ก็ได้ บั้งไฟบ้านดงพร้าวนี่ก็ เพื่อจะจุดขึ้นบังหนึ่ง อ๋อโธ่ บั้งไฟบังนี้ มีใบซาวบาทเนาะท่านผู้ชม ใบซาวบาทมีอยู่หกใบเนาะ จี้ก็เลยว่า ถ้าใครเก็บได้ก็ถือว่าโชคดีเนาะ เอาขึ้นภาพกันแล้วสองบังท่านผู้ชม
ชนะผู้ชนะแตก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 บังเน่แตกบังแตก
บั้งไฟ เบื้องขวามือนี้มีเงินสาวบาทเนาะหรือว่ายี่สิบบาท มีอยู่หกใบท่านผู้ชม มาลุ้นไปนำกันเนาะว่าสิขึ้นหรือสิแตก เป็นกรรมการเลยดิ
เอาไว้ขึ้นกรรมการก็ได้เลย
สิแข่งจากหลังนี่ เขาเจ้าเดิมพันกันเนาะท่านผู้ชม อยู่ในห้างมีจุดอยู่สองบังเนาะท่านผู้ชม ผู้คนก็ ยับถอยห้างเนาะ พระเจ้าเสียวเนาะว่ามันสิแตกหรือว่าแตก บั้งไฟที่ยังบ่ทันจุดกันหลายบังเนาะมาเกียร์มาผสมกันแล้วท่านผู้ชม ค่อยก็เสียวคือกันเนาะว่ายามแตกเมื่อกี้นี้ เกียมท่านผู้ชม ไกลแล้วไกลแล้ว เมื่อกี้นี่ก็แตกเขาจนตื่นเนาะ เขาจูดบัง ดี ดีโอ้โหโอ้โห ดี ดีโอ้โห โอ้ โอ้ โอ้โห อ๋อทู ยังอีกบางหนึ่งครับผู้ชม นี่แหละมัน สเก็ตมันเมื่อกี้นี้ป่อ ถือว่าแห้งท่านผู้ชมแตก โอ้โห บ่ฮู้ว่ามันจะถึกคนหรือบ่เนาะเมื่อกี้นี้สเก็ตที่มาแตกเมื่อกี้นี้ ห่างบังไฟเมื่อกี้นี้ก็ ยังยังอยู่ในห้างเนาะ <coughs> มีเงินใบสามบาทท่านผู้ชมมีอยู่หกใบ บ่น้อยนี่ถือหางบังไฟเล่นแล้วพระเจ้าบ่เห็นว่า มันมีเงินใบสามบาทเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวน้ำไปเบิ่งก่อนเนาะ โอ้ย เบิ่งทางข้างก่อนแม่ พร้อมเดียวว่าโอ้โหเดี๋ยวพบก่อนท่านผู้ชม กระเจ้า เอาเงินไปสาวเอาเนาะท่านผู้ชม นี่เงินไปสาวเนาะไปสาวบาท
ใบชาบาท หอบเล่าเลย
โอ้ยหอบเหล้าสามบาท <coughs> ไปไปไป ถอยถอยเนาะเสียวเมื่อกี้โยโย่ มีเงินไปสาวบาทเนาะท่านผู้ชม
โอ้ยกับเขาเอาเงินเนาะนี่ ไปผมโมตัวนี้มึงได้ใบหนึ่งมึงถอย
เจ้าหันแน่นพ้นเนาะนี่ เดี๋ยวมาครับชมบังไฟตัวที่อยู่ในห้างเนาะท่านผู้ชมมันกำลังทึกโจทย์ขึ้นท่านผู้ชม มาครับชมไปนำกันเนาะว่าจะขึ้นเลยจะแตกเมื่อกี้นี่ก็แตกเนาะท่านผู้ชม แล้วก็ห้างบังไฟเมื่อกี้นี่ก็มีเงินไปสาวบาทเนาะ ข้อยบ่คิดว่าเขาเจ้าสิทิมเนาะเขาเจ้าบ่ฮู้เนาะข้อยเลยบ่ได้ท่าเอาเนาะท่านผู้ชม เริ่มแล้วแล้วเริ่มแล้วท่านผู้ชม บางใหญ่ซ้ำเนาะบางนี่ สิขึ้นเลยสิแตก ลุ้นไปนำกัน ขึ้นอยู่บ่ ขึ้นบ่ โอ้บ่ขึ้น อ๋อ โอ้ทั้งจนค่าห้างเด้อผู้ชมน่าจะมันแน่นเกินหรือบ่เข้าใจเนาะบางนี้โอ้เดิมพันได้จากพันนี่มานี่แส
ล้านหนึ่งล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งเนาะชนะขึ้นบ่หรือบ่ขึ้นจังได
ชนะขึ้น
ขึ้นเนาะโอ้ถือว่าสุดยอดเนาะนะบัดนี้เอามาบางเดียวบ่จังไดบางเดียวเนาะถือว่าชนะยังอีกหลายบางอยู่นี่ที่บ่ทันได้จูดเนาะเสียดายเนาะมันจูดบ่ทันเมื่อกี้มื้อนี้
เสียดาย
โอ้เช็ดปึ้มปอโตเสียนเล็กเมื่อกี้นี่บ่อ๋อแตกแตกบางนี่ข้าเจ้าจนเลนมาเมื่อกี้นี่ตื่นแล้ววันนี้ตื่นมันก็พกเลยโอ้แตกโอ้ยังอีกอยู่บางหนึ่งเนาะจนตื่นเมื่อกี้นี่ตื่นบางกระโพกแล้วมาตื่นบางไฟต่อบัดนี้ขึ้นก็มีเฮแล้วแตกก็เฮเนาะไฟอีกบางหนึ่งที่แตกโอ้ขึ้นเสยเนาะบางน้อยเนาะคิดว่าบางใหญ่พอสมควรเนาะลงไปแล้วคนก็แล่นเข้าไปเพื่อจะชิงจุดบั้งไฟเนาะก่อนจะค่ำมืดก่อนเนาะตอนนี้ตอนนี้ก็น่าจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญกดกระดิ่งเนี่ยเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆท่านผู้ชมขอขอบใจที่รับชมมาตอนนี้เนาะข้าเจ้าว่านเงินเมื่อกี้นี้โอ้เสียดายไม่ได้ถ่ายท่านผู้ชมจักใบอย่างบุฮูเตรียมจูดเนาะบั้งไฟเหล็กท่านผู้ชมน่าจะใบพันใบพันเนาะท่านผู้ชมพันกีบเนาะได้จากพันนี่จากพันป่านนายดีกว่า <laughs>